สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดหก นั่นเองนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้าที่ สิบสี่ ถึงหน้าที่ สิบห้า นะครับอ่ะเราไปเริ่มกันเลยครับเขาบอกให้เติมคำตอบครับ เขาให้หามุมอะไรครับ เขาให้หามุม พี โอ ที นั่นเองนะครับ พี โอ ที ก็คือมุมนี้นั่นเองครับ มีขนาดกี่องศาอ่ะทวนกันหน่อยครับ มุมภายใน มุมภายใน ของสามเหลี่ยมนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ครับ มุมภายในของสามเหลี่ยมนะครับ มีขนาดรวมกัน ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับจำให้ดีนะครับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันนะครับ มีขนาดรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เขาให้หามุม พี โอ ที นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น สามมุมเนี้ย มุมที่หนึ่ง มุม P มุม O มุม T นะครับ มุม P บวกด้วยมุม O นะครับ บวกด้วยมุม T นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน้องจะหามุมอะไรครับ น้องจะหามุม O นะครับ น้องก็แทนค่ามุม P นะครับ มุม P ได้เท่าไหร่ครับ มุม P มุม P คือ เจ็ดสิบแปด องศาใช่ไหมครับ มุม T ล่ะครับ ห้าสิบสี่ องศานั่นเองครับ ก็จับไปลบกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ จับไปลบเลยนะครับ จับไปลบเลยนะครับ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เจ็ดสิบแปด ลบ ห้าสิบสี่ นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เจ็ดสิบแปด เหลือเท่าไหร่ครับ สิบ ลบ แปด เหลือ สอง อันนี้เหลือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ลบ เจ็ด เหลือ สิบ เหลือ หนึ่งร้อยสอง นั่นเอง หนึ่งร้อยสอง ลบ ห้าสิบสี่ เหลือเท่าไหร่ครับ สิบสอง ลบ สี่ เหลือ แปด นะครับ แล้วก็ เก้า เก้า ลบ ห้า เหลือ สี่ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือจะเหลือเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปด องศา เพราะฉะนั้นมุม พี โอ ที นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปด องศานั่นเองนะครับอ่าต่อไปข้อที่สองครับ เขาบอกดสมเขาให้หามุมอะไรครับ มุมสนั่นเองนะครับเขาให้หามุมนี้นะครับ มีขนาดกี่องศา เหมือนเดิมครับ มุมภายในรวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ลบเท่าไหร่ ลบเท่าไหร่ครับ ลบมุมนี้นั่นเอง มุมนี้ลบ สามสิบสี่ นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบ ลบ สี่ เหลือ หก สิบเจ็ด ลบ สาม เหลือ สิบสี่ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ องศา แล้วก็ลบอีกมุมหนึ่งคือมุมนี้ครับ มุมนี้โจทย์ไม่ได้บอกมาแต่เรารู้อยู่แล้วครับ มุมนี้เป็นมุมอะไรครับ มุมฉาก มีขนาดเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ ก็ลบอีก เก้าสิบ นั่นเองนะครับ เหลือเท่าไหร่ครับ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ สิบสี่ลบเก้าเหลือ ห้าสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นมุม มุมสมีขนาดเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นมุมอะไรครับ มุมดสมหรือมุมสนั่นนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสี่ องศานั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ก็จะ เอ๊ะ อ่ะ ว่าแล้วลบเลขผิด ขอโทษทีนะครับ หก ต้องตอบ ห้าสิบหก นะครับ สิบลบสี่เหลือหก สิบเจ็ดลบสามเหลือสิบสี่เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ อ่า ตัวนี้ต้องเป็น ห้าสิบหก นะครับ ขอโทษทีลบเลขผิดนะครับ ห้าสิบหก องศานะครับ มุมดสมมีขนาด ห้าสิบหก องศานั่นเองนะครับ อืม ข้อต่อไปนะครับ เขาบอก อ่า ทีนี้เขาให้หาสองมุมเลย มุม R F S กับ S R F นะครับ เขาให้หามุมนี้นะครับ มุมนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้หายังไงครับ ข้อนี้หายังไง อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรดีกว่ารูปนี้ รูปสามเหลี่ยมอะไรครับ มีด้าน มีด้านเท่ากันสองด้าน แสดงว่าเป็นอะไรครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ใช่ไหมครับ อ่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วบอกคุณสมบัติอีกทีนึงครับ คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วว่าไงนะครับ มีด้าน เท่ากันสองด้านนั่นเองนะครับ และมีอะไรครับ มุมเท่ากันสองมุมนั่นเองนะครับ อ่า ย้ำนะครับ จำให้ได้นะครับ พี่เน้นย้ำเสมอนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ มีด้านเท่ากันสองด้าน มีมุมเท่ากันสองมุม ด้านไหนครับที่เท่ากัน ก็ด้านนี้นะครับที่พี่วงไว้ แล้วมุมไหนครับที่เท่ากัน มุมนี้นั่นเองกับมุมนี้นะครับ อ่า มุมที่ฐานนั่นเองนะครับ อ่า ใช่ไหมครับ เพราะว่าข้อตกลงจำได้ไหมครับ ที่พี่เคยสอนไปข้อตกลงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ให้ถ้ามีด้านที่เท่ากันสองด้านให้ด้านด้านไหนครับ ด้านนี้เป็นฐานนั่นเองนะครับ มุมที่ฐานจะเท่ากันเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นได้มุมนี้ยังครับ มุม F R F S ได้ยังครับ เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเจ็ด องศานั่นเองนะครับ เพราะมันเท่ากับมุมนี้นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ ได้มุม ได้มุมยอดไหมครับ มุมยอด มุมยอดได้ยังไงครับ มุมยอดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเจ็ด ลบด้วย ห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ใช่ไหมครับ เราก็จะได้มุมยอดออกมา สิบ ลบเจ็ด เหลือ สาม นะครับ สิบเจ็ด ลบห้า เหลือ สิบสอง เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบห้าเจ็ด ได้เท่าไหร่ครับ สิบสาม ลบเจ็ด เหลือ หก นั่นเองนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ลบห้า เหลือ หก อีกมุมหนึ่งมุมยอดก็ต้องเหลือ หกสิบหก องศานั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะข้อสี่ครับ อ่ะมาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ รูปสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับ นี่มีด้านเท่ากันสองด้าน แสดงว่าด้านนี้เป็นมุม ด้านนี้เป็นฐานนะครับ ด้านนี้เป็นมุมที่อะไรครับ เป็นมุมที่ฐานนะครับ อ้าวก็ให้หาสองมุมนี้นะครับ อ้าวหายังไงล่ะครับ ก็ มุมนี้มันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงแสดงว่าสามเหลี่ยมทั้งหมดอ่ะมันเท่าไหร่ล่ะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หักมุมนี้ออกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ สิบลบสี่เหลือหกนะครับ สิบเจ็ดลบสิบสองเหลือ ห้าสิบหกนั่นเอง ห้าสิบหกองศาก็คือ สองมุมใช่ไหมครับ สองมุม สองมุมมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นทำไมครับ จับหารสองเลย เหลือมุมละเท่าไหร่ครับ ห้าสิบหกหารสองเหลือ ยี่สิบแปดองศากับ ยี่สิบแปดองศานั่นเองนะครับ ตรงนี้ได้ยี่สิบแปด ตรงนี้ได้ยี่สิบแปด ถ้าใครทำแล้วไม่ไม่แน่ใจนะครับ เช็คดูก็ได้ครับ จับสามมุมนี้บวกกันเลย มุมนี้บวกมุมนี้บวกมุมนี้นะครับ จับสามมุมบวกกัน ยี่สิบแปดบวกยี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ จะต้องได้มุมภายในจะต้องได้เท่าไหร่นะครับ มุมภายในจะต้องได้กี่องศานะครับ นี่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบไหมแปดบวกแปด สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สอง สี่ หก แปดน่ะ เห็นไหมครับ บวกกันมันจะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบเสมอนั่นเองนะครับ ถ้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่าถูกแล้วนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่ะข้อต่อไป ข้อที่ห้านะครับ เขาบอกว่ามุม เอ็ม เค ที มีขนาดกี่องศานั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ เอ็ม ที เค ไม่ใช่ เอ็ม เค ที เอ็ม ที เค ก็คือ เอ็ม ที เค ก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ดูสามเหลี่ยมมุมสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อนนะครับ สามเหลี่ยมรูปนี้ก่อน มุมนี้มีขนาดเท่าไหร่ครับ สามเหลี่ยมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ลบเท่าไหร่ครับ ลบห้าสิบ แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ลบด้วยสี่สิบเก้านั่นเองนะครับ เราก็จะได้มุมอะไรมาแล้วครับ เราจะได้มุม เอ็ม เค ที นั่นเอง ลบกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบห้าสิบ เหลือหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบสี่สิบเก้า เหลือสิบ ลบเก้า เหลือหนึ่ง สิบสอง ลบสี่ เหลือแปด เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็เหลือเท่าไหร่ครับ แปดสิบเอ็ด องศานั่นเองนะครับ ตอบเลยครับ ได้ แปดสิบเอ็ด องศานะครับ แล้วค่อยหามุมอะไรครับ วี ที เค นะครับ วี ที เค อ่ะพี่ขอลบอันนี้ก่อนนะครับ ค่อยหามุม วี ที เค นะครับ ก็ให้หามุมนี้นั่นเองนะครับ เขาให้หามุมนี้นั่นเองนะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ มาลบอะไรครับ ลบยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ก็คือลบมุมนี้นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบลบเจ็ดเหลือสาม อันนี้ ถูกยืมไปเหลือสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสองเหลือสิบห้า เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสามองศานะครับ แล้วลบมุมนี้ครับ มุมนี้ มุมนี้ อ่า ขอเปลี่ยนเป็นสีแดง มุมสีแดงนี่ครับ มุมนี้นะครับ เราจะลบมุมนี้ครับ ลบเท่าไหร่ครับ โจทย์บอกมาไหมครับ ไม่บอก แต่เราสามารถหามุมสีแดงได้ไหมครับ หาได้ครับ เห็นไหมครับ เส้นตรง อันนี้เป็นมุม T ใช่ไหมครับ มุม T ปึ๊บ มุมนี้เท่าไหร่นะครับ แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่า ก็คือมุมอันนี้นั่นเองนะครับ เราหามุมนี้ได้ไหมครับ มุมที่เราหาเนี่ย หาได้ไหมครับ จำได้ไหมครับ หาได้นะครับ จำได้ไหมครับ อันนี้เป็นมุมอะไรครับ มุม มุมนี้มุมอะไร มุมนี้มุมอะไรครับ อ้าว มุมนี้มุมอะไรครับ มุมตรงนั่นเองนะครับ มุมตรง มุมตรงมีขนาดกี่องศานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ หมายความว่าไอเนี้ยมันถูกแบ่งออกมาเท่าไหร่ครับร้อยถูกแบ่งออกมา แปดสิบเอ็ด องศานั่นเอง หาที่เหลือได้ไหมครับ หาที่เหลือได้ไหมครับ ก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยเท่าไหร่ครับ แปดสิบเอ็ด นั่นเองใช่ไหมครับ สิบ ลบหนึ่ง เหลือเก้านะครับ สิบเจ็ด ลบแปด เหลือเก้า แสดงว่าอีกด้านหนึ่งเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้า องศานั่นเอง เพราะว่าบวกกันมันจะต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เป็นมุมตรง เพราะฉะนั้นเราได้มุมนี้แล้วใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้า องศานะครับ แล้วก็ลบ เอา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลบ เก้าสิบเก้า องศานั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบสาม ลบเก้า เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสี่นะครับ อันนี้ถูกยืมไปเหลือ สิบสี่ สิบสี่ ลบเก้า เหลือห้า เพราะฉะนั้นมุม มุมอะไรครับ V T V K นะครับ เท่ากับ ห้าสิบสี่ องศานั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่า ข้อนี้เอามุมตรงเข้ามาช่วยคิดด้วยนะครับ ข้อนี้นะครับ เอามุมตรงเข้ามาช่วยคิดด้วยนะครับ อ่า ที่เรียนไปเอามาใช้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้เรียนแล้วก็ศูนย์เปล่านะครับ เรียนไปแล้วก็ต้องมาใช้นะครับ เส้นขนานนะครับ เรื่องมุมนะครับ เรื่องมุม เรื่องเส้นขนานนะครับ เอามาใช้ด้วยนะครับ อ่า ข้อต่อไป กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี นี่คือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ สามเหลี่ยม เอ บี ซี สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ อ่าน้องรู้แล้วนะ อ่า โอเค เสร็จแล้วเขาบอกว่าอันดับแรกเขาให้หามุม เอ บี ซี ก่อน มุมนี้ เอ บี ซี มุมนี้นั่นเองนะครับ มุมนี้ ให้หามุม B ก่อนนะครับ มุม B มีขนาดกี่องศาครับ อ่า จำได้ไหมครับ สามเหลี่ยมด้านเท่า อ่า พี่ต้องเขียนให้ดูอีกรอบนะครับ สามเหลี่ยม ดูนะครับ ข้อนี้นะครับ ใช้คุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่า คุณสมคุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่าคือ ด้าน เท่ากัน กี่ด้านครับสามเหลี่ยมด้านเท่าสามด้านนั่นเอง และนอกจากด้านแล้วมีอะไรอีกครับมุม เท่ากัน สามมุม มุมละเท่าไหร่ครับ มุมละ หกสิบองศานั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่าสามเหลี่ยมภายในมันหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หารด้วยอะไรครับหารด้วยสามมุมเท่ากันแสดงแล้วว่าเหลือมุมละหกสิบองศาและสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับจะมีมุมละหกสิบองศาเสมอครับเสมอนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าไม่มีทางเป็นสามเหลี่ยม ไม่มีทางเป็น องศาอื่นได้เลยนะครับนอกจากหกสิบองศานะครับถ้าองศาเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับมันจะไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับแม้แต่เบี่ยงไปองศาเดียวจะทำให้ความยาวของด้าน สามเหลี่ยมด้านเท่านี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับ แม้ถึงแม้ว่ามันจะเบี่ยงไปแค่องศาเดียวก็ตามเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับเสมอนะครับมุมละสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมละหกสิบองศาเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเขียนได้ยังครับมุมนี้เท่าไหร่ครับหกสิบนะครับอ่า แสดงว่ามุมมุมนี้มีขนาดอีกกี่องศาครับหกสิบองศานะครับ มุมนี้ด้วยนะครับมีขนาดกี่องศาครับหกสิบนั่นเองและมุมนี้นะครับมุม C ทั้งหมดเลยนะครับมีขนาดหกสิบองศานะครับอ่า มุม เอ บี ซี หรือมุม A เอ ซี บี และมุม B เอ ซี นะครับมีขนาดหกสิบองศาหมดเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับมุมที่สองครับให้หามุม D อ่า บี ดี ซี บี ดี ซี อ่าเขาให้หามุมนี้นะครับ เขาให้หามุมนี้นั่นเองนะครับมุมนี้กี่องศาครับอ่าเรารู้แล้วมุมนี้เท่าไหร่ มุม B หกสิบมุมนี้ยี่สิบห้าใช่ไหมครับอ่ามุมนี้ยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้น ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบลบเท่าไหร่ครับ ลบยี่สิบห้านั่นเองแล้วก็จะได้มุมนี้ออกมานั่นเองนะครับมุม D ออกมาแล้วเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเก้าสิบห้าองศานั่นเองนะครับ อ่ะเขียนไปเก้าสิบห้า ได้แล้วนะครับอ่ะให้หามุมอะไรต่อครับมุม เอ อี ดี มุมไหนครับ เอ อี ดี อ่ามุมนี้ เอ อี ดี นะครับอ่ามุมนี้นั่นเองนะครับมุม เอ อี ดี นะครับมุมนี้นะครับมุมนี้กี่องศาครับ เอ อี ดี ก็เห็นไหมครับ เรารู้แล้วว่ามุม A เท่าไหร่มุมนี้เท่าไหร่นะครับมุมนี้เท่าไหร่หามุม E ได้ไหมครับได้ครับเก้าร้อยแปดสิบนะครับลบด้วยหกสิบแล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ลบด้วยห้าสิบนั่นเองได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบห้าสิบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเจ็ดสิบองศานั่นเองนะครับอ่า หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบลบห้าสิบเหลือเจ็ดสิบนะครับ เพราะฉะนั้นน้องก็เขียนไปเลยมุมนี้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ องศานะครับอ่ะหามุมต่อไปมุม ดี อี ซี ดี อี ซี ก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับมุมนี้นะครับ ดี อี ซี ดี อี ซี เท่าไหร่ครับก็ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ มุมนี้มันเป็นมุมอะไรครับมุมตรงนะครับสีแดงมุมตรง นะครับมุมตรงเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับ มุมนี้ใช้ไปแล้วเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบนะครับเหลืออีกข้างหนึ่งเท่าไหร่ครับข้างนี้หนึ่งร้อยสิบนั่นเองใช่ไหมครับ ใช่ครับเป็นคำตอบครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบเหลือหนึ่งร้อยสิบนะครับอ่าได้หนึ่งร้อยสิบแล้ว และก็มุมต่อไปคือมุม ดี ซี อี ดี ซี อี อ่า ดี ซี อี ก็คือให้หามุมนี้นั่นเองนะครับมุมนี้นะครับเท่าไหร่ครับก็น้องๆดูมุมนี้นะครับ มุมนี้มันมีขนาดกี่องศานะครับมุม C ทั้งวงเลย ทั้งวงเลยมันมีขนาดหกสิบองศานั่นเองใช่ไหมครับ หักมุมนี้ออกไปเท่าไหร่ครับหักออกไปยี่สิบห้าเหลือ เหลือมุม ดี ซี อี เท่าไหร่ครับ หกสิบลบยี่สิบห้าเหลือสามสิบห้าองศานั่นเองเพราะฉะนั้นมุมนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้เหลือเท่าไหร่ครับ มุมนี้เหลือ สามสิบห้านั่นเองเพราะ มุมนี้นะครับสามสิบห้านะครับบวกยี่สิบห้านะครับมันก็จะได้เท่าไหร่ครับหกสิบซึ่งตรงกับ มุมใหญ่ที่เราหาไว้ตั้งแต่ตอนแรก นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับ ต่อไปได้อีกมุมหนึ่งครับ อี ซี ดี อี ซี ดี ก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับอ่ามุมสุดท้ายแล้วครับ มุมนี้ได้ยังครับได้แล้วครับก็เอาอะไรครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบนะครับลบด้วยเท่าไหร่ครับสามสิบห้านะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสิบเหลือเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบลบสามสิบห้าเหลือสามสิบห้านั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ นะครับ แต่ละมุม หาได้นะครับไม่ยากนะครับใช้หลักการที่เราเคยเรียนมานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเอามาหานะครับ มีเรื่องอะไรครับอ่ะมุมตรง มุมตรงใช่ไหมครับ มุมภายใน มุมภายใน สามเหลี่ยมนะครับแค่นั้นเองครับ แล้วก็ อันนี้ครับ ยกตัวอย่าง นะครับ สมมติมุมนี้หกสิบใช่ไหมครับมันถูกทำไมครับแบ่งครึ่งนะครับ มันถูกแบ่งไม่ใช่แบ่งครึ่งมันถูกแบ่งถ้ามุมนี้ใช้ไป สามสิบมุมนี้ก็ต้องเป็นสามสิบด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดมุมนี้ใช้ไปเท่าไหร่ครับสี่สิบใช่ไหมครับมุมนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับยี่สิบนั่นเองนะครับอ่าเพราะว่ามันจะต้องเป็นหกสิบองศาเสมอนั่นเองนะครับอ่าไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะต้องเป็นตามนั้นเสมอนะครับ หรือมุมนี้ใช้ไปห้าสิบใช่ไหมครับมุมนี้ก็จะต้องเป็นสิบองศานะครับอ่าประมาณนี้นะครับวิธีคิด <coughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ หกจุดหก นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ไม่ยากนะครับอ่าน้องไม่ยากนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดถัดไปนะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดเจ็ด แบบฝึกหัดที่ หกจุดแปด และแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า นะครับ สามแบบฝึกหัดนี้นะครับ ที่ หกจุดเจ็ด ถึง หกจุดเก้า นะครับเป็นการสร้าง รูป สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับไม่มีสอนครับ อ่าเราไม่มีสอนนะครับ เราจะไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คือแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดสิบ เลยนะครับเรื่องรูปเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับน้องๆไปฝึกทำได้นะครับไม่ยากนะครับ อ่าโอเคคลิปหน้านะครับเรามาเจอกันแบบฝึกหัดที่ หกจุดสิบ นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมดเวลาแล้วเจอกันคลิปหน้าแบบฝึกหัดที่ หกจุดสิบ นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ